กันนะฮะที่ให้นะ ขอพรนะครับนะ
FC อีกคนนึงนะคะ ให้เด็กๆรำนะคะ
นะเด็กๆก็มาไหว้กันนะพี่น้อง ไหว้ขอพรนะครับนะ นี่นะแม่ๆก็มาอยู่ข้างๆนะฮะมาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าดีนะอย่างนี้นะดีนะจะได้ให้เด็กๆมีทำกิจกรรมร่วมกันนะครับนะ ส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้เด็กๆนะทำกิจกรรมร่วมกันนะครับนะ
<chuckles>
อันนี้ก็จะต่อเนื่องกันเลยนะครับนะเป็นรอบที่4นะก็คือนะ FC นะฮะ3รอบแรกนะเป็น FC อีกท่านหนึ่งนะครับแต่อันนี้รอบที่4นะก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะตอนนี้ก็ กำลังจุดธูปนะไหว้นะครับนะ ให้กับ FC อยู่นะครับนะ เด็กเก่งทั้งนั้นนะครับนะใช่นะผมอยากเห็นภาพแบบนี้พี่น้องนะ บรรยากาศดีดีนะครับนะบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องนะมื้อนี้คือจะฝนสิตกนี่ไหม นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนสิ
อายยังเดี๋ยวนี้
<chuckles>
ตั้งแถวเตรียมรำก่อน เอามาหมด มาหมด นำชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรเมศวิภาครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่ปกครองลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกุม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกบานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนอละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นปิงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ